ของเจ้าเต่าทองเทอร์โบ ของเสี่ยเบิ้ม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องร้อย ร้อยหกสิบห้านะฮะเทอร์โบ นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูพาดูภายนอกก่อนนี่ ตัวนี้ช่วงล่างเป็นแปดน็อตหมดนะฮะ ตัวนี้ก็ สิบเก้าจุดห้า ตัวนี้ก็แปดน็อตเหมือนกัน ตัวนี้ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า ฮะ ตัวถัง body เดิม ชุดเทอร์โบ เห็นเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ไอเสียจะใหญ่กว่าไอดีใช่ไหม ขยายให้ใหญ่กว่าเดิม โบก็เป็นโบลูกใหม่นะฮะให้ใหญ่กว่าเดิมเดี๋ยว
ไม่ใหม่แล้วครับหกปีแล้ว
อ่า เอฟ ซี ดูนะฮะรุ่นนี้รุ่นนี้นี่รุ่นนี้ฮอสเซตอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ชุดเกียร์ ชุดเกียร์ล่ะ
คุณเลิกครับ
เกียร์ฟูลเลอร์ ก็พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่ใช้ก็น่าจะรู้จักเนาะฟูลเลอร์ ไม่ใช่ล็อกไวเลอร์นะไม่ใช่เนาะ ไม่เกี่ยวกันนะฟูลเลอร์เกียร์ฟูลเลอร์ เกียร์ลูกใหม่ เอ่อเปลี่ยนแปลงเทอร์โบเพิ่มกรองเพิ่มอากาศ
เบรกหน้าก็เป็นเบรกแห้ง
แล้วก็ชุดเบรกก็เป็น
นี่แล้วเบา
นี่ฮะ เบรกแห้ง จุดนี้เบรกดี เบรกปุ๊บหยุดปั๊บ สั่งได้ดังใจนะฮะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มแรงม้าขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น เจ โอ ห้า ซี ร้อยหกสิบ
ห้า
ห้าแรงม้านะฮะ เกียร์ฟูลเลอร์ ชุดช่วงล่างพวกเพลาหน้าหลังก็เป็นแปดน็อตหมดเลยนะฮะ
เบรกน็อตเบรกแห้ง
เบรกแห้ง ก็มีเพิ่มเติมมาแค่นี้แล้วก็เพิ่มอีกทีก็คือแรงม้าฮะ ตัวนี้ใช้งานได้แบบเหลือเฟือเลย ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อน มีชุดลากจูงด้วยฮะลากพ่วงด้วยจดทะเบียนเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนเรียบร้อยฮะคันนี้ เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นนี่ฮะ ถังไฮดรอลิก เพราะว่าชุดเดิมน่าจะไม่เพียงพอชุดหน้าหลัง ก็มีประมาณนี้ฮะ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับพลังที่มันเพิ่มขึ้นมา เป็นหน้างานขนดินนะ อ่าเดี๋ยวจะพามาชมชุดเกียร์กันนะฮะ ดำกระบอกใหญ่เลย นะฮะ เนี่ยชุดเกียร์ โอ้ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดู ว่าเสียงจะออกมา แบบไหนนะฮะ อันนั้นมันเสียงงาร้อง
เดินลงที่ตุ่มเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยตัวเองเลย เอาดูฝั่งโน้นนะ โบ ก็ประมาณนี้ฮะเพื่อ เพื่อนๆ อ่ะประมาณนี้แหละฮะนี่แหละคือขุมพลังของเขานะ เจ โอ ห้า ซี Turbo รถนี้เป็นรถห้างอายุก็หลายสิบปีแล้ว แต่ก็ เปลี่ยนมาด้วยพลังเพราะว่าสิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมัน สามารถรองรับหน้างานเขาได้แบบสบายๆเลย ก็จะเป็นมีชุดลากจูงชุดพ่วง ก็ถ้าจะบรรทุกหรือว่าแบกไม่ใช่แบกนะฮะถ้าจะบรรทุกหินทรายก็ถือว่าคุ้มค่านะ กับราคาที่เราเสียไปในการดัดแปลง หรือว่าจัดสรรปั้น ท่านมี รูปลักษณ์แบบใหม่แบบนี้นะฮะหกล้อลากจูงแล้วก็กับเครื่องยนต์ ถึงมันจะเล็กแต่ว่าเกียร์ช่วงเฟืองท้ายชุดเกียร์ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะคุ้มราคา กับหน้างานที่เราได้ใช้งานจริงๆนะฮะก็อยากจะขอแนะนำและว่าอาจจะเป็นประโยชน์เนื้อหาสาระนิดๆหน่อยๆนะฮะ ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางในการเอาไปประยุกต์ดัดแปลงหรือว่าดูเป็นแบบอย่างได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ยังอยู่กับทีมงานนะ เสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์ฮะวันนี้ก็มารีวิว รถเซเบิมให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะฮะ อาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เดี๋ยวเราจะให้ดูพลังของเขาอีกทีหนึ่งนะตอนช่วงที่ว่าขึ้นบ่อเอาดินนะฮะ เดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวรอชมคันขาว อันนี้ระยะทางขึ้นก็ถือว่าชันในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าเครื่องเล็กๆก็ต้องเหยียบคันเร่งช่วยแต่ถ้าเครื่องใหญ่ๆก็ไม่เท่าไหร่นะเหยียบปั๊บปึ๊ดขึ้นเลย แบบเอ่อของเขานี่แรงจริงนะคันขาวนะฮะเพราะว่าเกียร์ได้เฟืองท้ายได้ เครื่องยนต์ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะเปรียบเสมือนรถไถคูโบต้านี่ฮะ อ่าเห็นไหม อ่าต้องเหยียบช่วยนะเพราะว่าดินมันลื่น พอดินมันลื่นมันตะกุยปั๊บมันตะกุยลงล่างมันก็จมประมาณนี้ เนี่ยก็ถือว่าชันในระดับหนึ่งนะ เนี่ยขึ้นไปเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวมาชมคันนี้ฮะ ส่งท้าย มาดูว่าสิ่งที่เขาทำไปฮะกับผล ผลลัพธ์หรือว่าผลตอบแทนที่ได้มาถือว่าคุ้มค่ามากฮะตัวนี้ อาจจะไม่ดีในสายตาใครฮะแต่ในสายตาเขานี่ถูกใจแน่นอนคันนี้ กับซีเบิ้มนะ กับเจ้าร้อยหกสิบห้าแรงม้าพลังเทอร์โบหรือว่าฉายาเจ้าเต่าทองนะฮะ กระบะก็จะใหญ่กว่าชาวบ้านนะตัวนี้ สี่เมตรนะ กว้างด้วยใหญ่ด้วยฮะ เดี๋ยวรอชมตอนที่เขาขึ้นบอร์ดฮะ รอบเครื่องไม่ต้องสูงไม่ต้องเยอะมากฮะ ขึ้นได้สบาย บาย เอา โอ้ เสียเบิ้ม เสียเบิ้ม อันนี้มันลื่นนะมันลื่นนะเมื่อกี้นะ โอ้เสียมวยหมดเลย โน่นนะพลังแรงบิดนี่เยอะมากเลยฮะ แต่ถ้าติดลมหรือว่าดินมันลื่นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าแรงบิดแรงส่งนี่โอ้สบายเลยแบบนี้ฮะ รอบเครื่องต่ำ ไม่ต้องค่อยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะฮะขึ้นได้สบายๆเลย ก็เกียร์ได้เฟืองท้ายได้จบเลย นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะฮะสวัสดีครับ